พี่แก้มใสล้มอยู่เนี่ยทำไงดีอะอย่าทำอะไรพี่แก้มใสนะครับ ถือขาให้มาเนี่ย อุ้ยน่ากลัวจังเลยอะ ฮะพี่แก้มใสขาโดนตัดเหรอทำไมพี่แก้มใสขาไม่มีอะ อุ้ยเด็กคนนี้โหดจังเลยครับ
ซีโน่เรโอมาแล้วค่ะ
เด็กๆครับ มันจะมืดแล้วนะทำไมมาเล่นใส่หน้ากากผีกันตอนเนี้ย ไม่กลัวกันเหรอ
ไม่กลัว
ฮะโหดูสิเพื่อนๆน่ากลัวไหมครับหน้ากากมันจะมืดแล้วนะตอนเนี้ย
ซีโน่ดูนู่นสิ
อ่ะพี่แก้มใสเห็นอะไรครับ
ใครไม่รู้ใส่หน้ากากมายืนอยู่ตรงนั้น
ฮะ ใครอะเด็กที่ไหนใส่หน้ากากยืนอยู่ตรงนั้นน่ะ ไปดูใกล้ๆสิ
เฮ้ย
เฮ้ยเด็กที่ไหนอะทำไมมายืนใส่หน้ากากถือมีดอยู่ตรงเนี้ยน้องเป็นใครครับทำไมมายืนอยู่ตรงเนี้ยทำไมตาเป็นอย่างเงี้ยเพื่อนๆ ทำไมน้องคนนี้น่ากลัวจังเลย
พี่แก้มใสใครใส่หน้ากากยืนอยู่ตรงนั้นน่ะพี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
เด็กๆเราเข้าไปถามน้องกันไหมอะ ไปเด็กๆไปเข้าไปถามน้องเขากัน เฮ้ยแล้วทำไมน้องเขายืนตัวแข็งอยู่ตรงนั้นน่ะ ซิโน่ถามน้องเขาสิ
น้องทำอะไรอยู่ตอนนี้
ทำไมน้องเขาไม่พูดอะไรเลยอะ เฮ้ยน้องเขาถือมีดออกมาแล้วระวังนะเฮ้ยเร็วๆน้องเขาวิ่งแล้วเร็วๆเร็วๆไปแล้วเฮ้ยเร็วๆวิ่งหนีแล้วแล้วเด็กๆ แก้มใสล้มอะ แล้วพี่ซิโน่หนีไปแล้วอะ พี่แก้มใสล้มอยู่นี่ทำไงดีอะอย่าทำอะไรพี่แก้มใสนะครับ ถือขาให้มาเนี่ย อุ้ยน่ากลัวจังเลยอะ ฮะพี่แก้มใสขาโดนตัดเหรอทำไมพี่แก้มใสขาไม่มีอะ อุ้ยเด็กคนนี้โหดจังเลยครับ โอ้ น่ากลัวมากเลยครับน้องซิโน่ครับพี่แก้มใสหายไปไหนก็ไม่รู้ครับ
ว่าพี่แก้มใสวิ่งหนีไปแล้วเพราะว่าปีศาจตัดขาพี่แก้มใสไปแล้ว
อุ้ย ทำไมเด็กคนนี้น่ากลัวจังอะ
จริงด้วย
แล้วเราจะทำไงกันดีครับ
ข้างหลังป้า
ฮะมาแล้วเหรอ เฮ้ย ทำไมเด็กคนนี้โหดจังอะ มันขาพี่แก้มใสหรือเปล่าเนี่ย พี่ชิโน่เด็กคนนี้เขาไม่พูดอะไรเลยอะ น่ากลัวมากเลย อย่านะจะทำอะไรครับ อุ้ยเหมือนเขาจะตัดอีกท่อนนึงอะ โอ้ยอย่านะโอ้ยดูสิโอ้โหเขาโหดมากเลยครับเพื่อนๆหือ ชิโน่ทำไงดีครับ
ไม่รู้แต่ว่าผีหายไปไหนก็ไม่รู้อ่ะดูสิ
ฮะ
น่ะ
เอ้า หายไปไหนแล้ววะ ทำไมเหลือแต่ขาแล้วขวานแล้วก็หน้ากากแล้วเด็กคนนั้นหายไปไหนอะครับเอาแล้วแล้วเราจะทำไงดีล่ะคราวเนี้ย หรือว่าเด็กคนนั้นเข้าบ้านไปแล้วอะเข้าบ้านเราหรือเปล่า ฮะ
แล้วเขาจะไปยังไงเขาจะไป
แม่เราอยู่ในบ้านด้วยอะ
นั่นไง เสียงเปิดประตู
อุ้ยเด็กคนนั้นเข้าบ้านเราไปแล้ว
ป้าหน้ากากตรงพื้นหายไปไหนอ่ะ
ฮะ หน้ากากตรงพื้นหายไปแล้วอะ
อันนี้หน้ากากของซีโน่นะเนี่ย
อุ้ยทำไมมันเป็นเรื่องแปลกขนาดเนี้ย
เมื่อกี้ยังอยู่ตรงนี้
ใช่ อะไรอะครับ
ผีหน้ากาก
เฮ้ยทำไมเด็กคนนั้นมันไปอยู่ในบ้านเราได้ไงอะใส่หน้ากากยืนอยู่หลังคุณแม่อะ
แล้วพี่มองไม่เห็นเลยเหรอ
เฮ้ยเพื่อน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 เห็นไหมครับ ยืนอยู่หลังคุณแม่อะดูทำสิน่ากลัวมากเลยครับ เด็กคนนั้นเขาเป็นใครอะทำไมเข้าไปในบ้านเราได้ไงอะ
จริงด้วย
แล้วเราจะทำยังไงกันดีอะ
งั้นเรียกหมอผีไหม
<laughs> หมอผีที่ไหนแล้วเรา
แต่ว่าบ้านเรามีดาบศักดิ์สิทธิ์อยู่จริงๆ ไปดู
เรา ตรงไหน
ตรงนี้ นี่ตรงนี้เลยอันนี้
ตรงไหนครับ
ป้าครับดาบหาย
อ้าว ใช่ไหมครับ ใช่อันนี้หรือเปล่า
ไม่ใช่ตรงนี้ตรงนี้เป็นสีดำ
อ่ะแล้ว
ไปไหนอ่ะ
ก็นั่นน่ะสิเราไปไหนอะ
เฮ้ยผีออกมาแล้ว
ไหนเอ้าออกมาแล้วอะเด็กคนนี้เป็นใครอะ
เอาดาบ
อย่าเพิ่งมานะอย่าเพิ่งมาอย่าอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา
ป้าหรือว่าผีเอาดาบไปแอบ
อาก็ไม่แน่ใจนะ
ป้าแล้วเราจะไปหาดาบตรงไหนดีล่ะ
ซีโน่รู้เบาะแสหรือเปล่า
ไม่
ป้าเอ๋ว่าจะต้องอยู่แถวนี้แหละ
แต่ว่า ใช่แต่ว่าผีอ่ะมันตรงกับนรกนรกก็คือพื้นดินนั่นก็แปลว่าผีต้องเอาไปแอบไว้ตรงดิน
งั้นเราไปหาแถวที่เป็นดินไหมอ่ะ
นี่ไงตรงนั้นตรงนั้นด้วยงั้นไปหาตรงไหนดีก่อน
อ่ะฟังไหนก่อนครับ
ตรงนั้นนะตรงนั้น ถ้าถ้าไม่มีก็ไปฝั่งนั้น
โอเคโอเค ครับ
แต่ถ้าไม่มีนี่ก็ต้องเป็นตรงนั้นอ่ะ
ถ้าไม่เจอนี่เราก็นอนไม่ได้เลยนะวันนี้ตรงไหนอะ มีไหมแถวเนี้ย
ต้องตรวจตรวจอะไร
ระวังงูเงือนะ
เดี๋ยวก่อนนะไข่ไม่มีแล้วเหรอหรือว่าไข่ฟักออกมาแล้ว
มีไหมอะ ไม่มีแล้วแถวเนี้ย
โอ้ไข่น่าจะฟักออกมาแล้ว
จะไปดูตรงไหนกันต่ออะ
จะ
อะไรครับ ฮะทำไมมาอยู่ตรงเนี้ย มาอีกแล้วอะ พี่ซีโน่เราจะทำไงกันดีล่ะคราวเนี้ย
ป้างั้นเราใช้ขวานของเจ้าปีศาจเด็กจัดการไหม
โอเคได้เลยงั้นน่ะเราลองดูครับ
ไปได้
โอ้ย
เฮ้ย
เป็นไงอะ โอ้โหล้มไปแล้ว
ตายแล้ว
ได้ผลจริงๆครับ
คืออาวุธเลยแต่ว่าดาบอันนั้นจะปราบผีได้นะ
ขวานเราได้ผลจริงอะ
ใช่แต่ว่ามันหายไปอีกแล้ว
หาหายไปแล้วเหรอเด็กคนนั้นหายไปแล้วอะ
ป้าแล้ว อาวุธหายไปไหนหมดล่ะ
อาวุธหายไปหมดเลยอะ
ป้างั้นเราไปตามหาดาบไหม
เราตามหาหลายรอบไม่เจอสักทีเลยเนี่ย
แต่ว่าน่าเห็นเหมือนตรงนั้นจะมีดาบแล้วก็ตรงนั้นเหมือนมีขาคนด้วย
ครับ งั้นไปเลยครับไป
ป้าต้องเจอขาคน
ใช่แล้วขาคนจริงด้วย ขาใครอะ เพื่อนๆขาใครก็ไม่รู้เนี่ยมาอยู่ที่บ้านเราอะ ซีโน่เจอยังครับ
ไม่เจอแต่มันหายไปไหนอะ
โอ้ยแล้ววันนี้เราจะได้เข้าบ้านไหมเนี่ย
อันนั้นเห็นดาบแล้ว
อ่ะอยู่ไหนอะไปเร็วๆ ไหนครับเขาเจอแล้วเหรอ นี่เจอแล้วครับ
โอ้ย
โอ้
อันนี้ไม่มีใครบอกเลยเนี่ยเราไปสู้กับปีศาจกัน
อ้าวแล้วปีศาจหายไปไหนแล้ว ไปตามหาปีศาจครับ นี่ไงเจอแล้วครับจัดการเลยพี่ซิโน่ โอ้ปีศาจปีศาจกลัวปีศาจวิ่งหนี ปีศาจวิ่งหนีแล้วโอ้โหปีศาจกลัวดาบจริงๆด้วย เอ้า เอ้าน้องเลโอ โอ้โห ทำไมน้องเลโอทำอย่างเงี้ย
แล้วแล้วไปตัดขาพี่แก้มได้ไงเนี่ยขาปลอมใช่
เอาขาปลอมโอ้โห โอ้โหทุกคนตกใจหมดเลยน้องเลโออ่ะโอ้โห ทำแบบนี้ได้ไง
แล้วพี่ว้าวหายไปเลย มีมีดไปนี่อ้าวหน้ากากก็คือ อ้าว
น้องเลโอไม่ทำอย่างนี้นะครับไม่แกล้งใครแบบนี้นะ
งั้นแปลว่าหน้ากากก็ไม่ใครเจ็บก็ไม่รู้มั้ง
โอ้โหน่ากลัวมากแล้วตอนนี้โอ้โหมืดหมดแล้วเนี่ย โอ้โหแล้วเรามาเล่นอะไรกันตอนนี้โอ้โหหน้าใส่หน้ากากตอนกลางคืนนะนะ ไปเดี๋ยวเราเข้าบ้านกันครับ
สำหรับคลิปนี้เราขอตัวลาไปก่อนฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามให้ช่องซีโน่เรโอ YouTube ด้วยนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับเพื่อนๆเด็กๆเข้าบ้านครับ
อะไรเนี่ย
ดึกมากแล้ว
ดีสอนเลย
แล้วมาเล่นใส่หน้ากากกลางคืนกันเนี่ยโอ้โห
น่าจะเที่ยงคืนแล้วแหละตอนนี้
ไปไปป้าไปปิดประตูบ้านก่อนนะ
โอเค
เฮ้ย มันเด็กที่ไหนอะเมื่อกี้น้องเรโอเข้าบ้านไปแล้วไม่ใช่หรอ เฮ้ย เฮ้ยเพื่อนๆ ทำไงดีครับ